นี่ ต้องหลบหรอกฉันมาดี มาแสดงความยินดีด้วย อืม เก่งเหมือนกันนะ ทำสปาก็เป็น ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีสมอง นึกว่าดีแต่เก่งขโมยผัวชาวบ้านเขา เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นอะไร
ใครมาแหกปากอุ้ย ยายนามาทำอะไรแถวนี้
ฉันไม่มาทำอะไรทุเรศทุเรศแบบแกก็แล้วกัน
เอ้าคือเอ้าอุ้ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
คุณนาคุณนามาตบโซฟีค่ะพี่เดช
ฮะ
นี่
เออคือเอา
เอ้าตอนไหนด้วยเหรอ
เอา
ตบจริงๆอ่ะ
เอาตบเออ ตบหรือตอแหล
ตบเอาเจ็บ
เฮ้ยนาแกตบเขาจริงๆเปล่าวะ
อ่า
นี่ฉันยังไม่ได้ตบเลยนะแค่สะกิดเท่านั้นเอง นี่ถ้าฉันตบยายโซฟีนี่นะป่านนี้กระเด็นไปโซมาเลียโน่นแล้วจะลองดูไหมฮะ
พี่แทนช่วยโซฟีด้วยค่ะพี่แทน
นี่ ไอ้แมงดาหน้าเหยแบบเนี้ยช่วยอะไรไม่ได้หรอก
อย่าดึงสิอย่าดึง
ผู้หญิงสมองโบอย่างเธอนี่นะจะต้องให้ฉันช่วยนวดสมองมันจะได้มีรอยหยักรู้ไหม
เฮ้ยไอ้ฉันไอ้ฉันนะอะไร อะไร ห้ามอะไร เฮ้ยเฮ้ย กูบอกแล้วมึงพลาดไม่ต้องแล้วไปแล้วไปเลยไปไปไป
ยังเหรอ
เมื่อกี้ไม่ใครโทษ
สารน่ะโอ้ยคุณสารนะคุณสารจังเลยอ่ะคุณสาร
ตบเลย
ตอนแย่งผัวชาวบ้านไม่รู้จักกลัวบาปกรรม ตอนนี้เรามาทำเป็นกลัวตัวสั่น กลัวเหรอ ฉันก็กลัวนะ กลัวว่าจะตบหล่อนแล้วติดเชื้อโง่
สาวมั่นอย่างคุณอะไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายหรอก แต่สาวที่อ่อนหวานอ่อนต่อโลกบอบบางอย่างฉันนี่สิ ต้องพึ่งผู้ชายที่วิเศษสุดๆอย่างพี่เดชอะ
แหละ ยายผู้หญิงไอคิวต่ำอย่างเธอเนี่ยนะ นอกจากจะต้องมีคู่คิดที่วิเศษแล้วเนี่ยต้องมีมือวิเศษช่วยนวดสมองด้วยรู้ไหม
เฮ้ยอย่าอีนะ ขอทีนะวะ
ขอทีเหรออย่าแกมันต้องสองที
เฮ้ย เอ้าเฮ้ย
ไปไหน
ไอเด็ดเอ้า
โตพี่ โตพี่
ไส้
ไปเอายาดมมาที่แล้ว
อ่อย
เฮ้ยไปด้วย
โอ้โห ประทับใจจังเลยฝีมือเล่นปลาเห็นคุณรักซีนานี่ไม่มีตกเลยนะจ๊ะ
สำหรับคุณปิ่นเกตเนี่ยก็ยังรักษาตำแหน่งปาทังก้าเสนอหน้าทุกเทศกาลงานมุงเลยนะคะคุณปิ่นเกตเดซี
เดซี่
คือ เกลือขยงทะเลขยาด เมื่อยายปิ่นขยับไง
บ้า อีบ้าสัน
ไปแล้วโซฟี
แกตบฉันจริงๆได้ไงวะตั้งสองที
คิดบัญชีย้อนหลังไงที่ตอนฉันเปิดบริษัทนะกว่าแกจะมาได้งานฉันจะเลิกอยู่แล้วนี่พออีนางผ้าทำไมนะมาเปิดสปาแค่นี้นะแกละลิละลีมาตัวสั่นตั้งแต่งานยังไม่เริ่มเลยเพื่อนทรยศสองทีนี่น้อยไปนะโดนอีกสักทีดีไหม
เฮ้ยพอแล้วสองทีกำลังดีแล้วโถ่เอ้ยฉันน่ะสำนึกผิดแล้ว ก้อยเดชนะสิมันชวนฉันมาดูสาวที่ไหนได้มีแต่พวกงิ้วแก่ๆทั้งนั้น เฮ้ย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 อย่าทำหน้าอย่างนี้ดิเดี๋ยวแก่ไวเหี่ยวง่ายตายยากนะเว้ย
ใช่สิ ผู้หญิงสมัยนี้มันแก่ง่ายตายยากเพราะว่ามันมีผู้ชายแบบแกเต็มเมืองไปหมดไงล่ะ
นี่หน้าเบาๆหน่อยได้ไหม คนก็มองกันหมดแล้ว
ทำไมมีตาก็มองไปสิ
เอา
มีปากจะพูดทำไมอ่ะ
โอ้โหนี่แกโวยวายอย่างนี้นะเดี๋ยวเถอะโรงแรมของยายปิ่นมันพังขึ้นมามันจะเรียกร้องค่าเสียหายแกเป็นแสนคอยดูเถอะ
ดีเลยจะได้เก็ตมีนางเกลือทะเลนี่นะให้มันจมเดซีตายไปเลย
เอาเอา ยิ่งแก่ยิ่งนักเลงวะยายนี่ เฮ้ยเอาจะมายืนหัวโดยทำไมจะไปไหน
จะทำไมอ่ะ
ก็ไปด้วยไง
จะไปไหนล่ะ
ก็แกไปไหนฉันก็ไปด้วย
โอ้ จะไปกับฉันทำไมล่ะ